เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Deadlock นะครับ เกมที่กำลังเป็นกระแสณตอนนี้นะ แล้วก็ตัวละครที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือน้อง Mo and Krill นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย skill นะครับ ก่อนที่จะไปดู gameplay จริงๆนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าตัวเกมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย skill นะครับ skill แรกคือการทุบพื้นแบบนี้ ปึ้ง ผมไม่รู้ว่าทุบพื้นไหมแต่ผมจะเรียกว่าทุบพื้นนะครับ จะสร้าง damage เป็นวงกว้างนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเด้งเลือดเราด้วยนะ เดี๋ยวเราลดเลือดนะครับ skill แรกนะครับก็คือเราทุบพื้น ปึ้ง แล้วเราจะเด้งเลือดด้วยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ ทุบปัง นะครับ จะเด้งเลือดแบบนี้ ปัง ปัง สร้าง damage เป็นวงกว้างรอบตัวเรา แล้วก็ เด้งเลือดเรากลับมานะครับต่อมานะครับ skill สองนะครับ ถ้าเรากดใช้เราจะมุดลงดินนะครับ เวลาที่เราอยู่ในดินเนี่ย เราจะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีเกราะนะครับ เกราะกันเวทและก็เกราะกันกระสุนนะครับ เกมนี้จะแบ่งเป็นแบบนี้ก็คือกันเวทแล้วก็กันกระสุน หรือว่ากันสปิริตกับกระสุน bullet อะไรแบบนี้นะครับ แต่ผมจะเรียกว่าเป็นเวทละกัน เวลาเราอยู่ในดินนะครับ เราจะเคลื่อนที่ได้ไวขึ้น อ่า อย่างที่บอกเราได้ buff ด้วยแต่ถ้าเราขึ้นมาจากดินแล้วมีศัตรูอยู่ เราจะ knock up ศัตรูขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทำ damage แบบนี้ เรากด spacebar ปึ้ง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 เขาจะเสยศัตรูขึ้นไปแล้วก็ปั่นตึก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  นะครับทำ damage เป็นวงกว้าง เราสามารถกด skill สองนะครับ แล้วกด skill หนึ่งได้ ปึ้ง แบบนี้ เราสามารถใส่ item ที่เกี่ยวกับ slow ศัตรูได้ด้วยนะครับ เอาไว้ที่ skill หนึ่งนะ นี่ปุ๊บ เรามุดไปใช่ไหมแล้วกด skill หนึ่งปึ้ง แล้วเรากด spacebar อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น combo ง่ายๆแล้วกัน ต่อมา skill สามนะครับ skill สามคือการสาดทรายใส่ตาศัตรูประมาณนั้นนะครับ จะเป็นแบบนี้ ศัตรูที่ถูกทรายนะครับ จะติด disarm นะ นี่จะติด disarm นะครับ เขาจะยิงเราไม่ได้ประมาณนั้นนะครับ skill สามเราสาดไปเลยปึ้ง เขาจะติดนะครับ disarm เขาจะยิงไม่ได้เห็นไหม แล้วก็ทำ damage ด้วยนะครับป้าม ต่อมา ulti นะครับ ulti จะเหมือนถ้าโดยใน Dota ก็จะเหมือน Puck นะครับ ก็คือการเรากดเลขสี่ใช่ไหมระยะไกลอยู่นะ กดเลขสี่ปุ๊บ เราจะล็อกเขาแล้วก็ต่อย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 ตบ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  มันเหมือนเป็นการกัดใน Dota ทู แต่ถ้าคนไม่รู้จัก Puck ใน Dota ทู ก็เขาเรียกอะไรนะ ส่วนใหญ่จะเรียกว่า Butcher นะครับ skill จะเหมือน Butcher เลยนะครับ ก็คือ ล็อกศัตรู แล้วก็ตบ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 แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนรุมสกรัมได้ ปัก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  แบบนี้เลย โอเค เรารู้วิธีใช้ของ skill แล้วใช่ไหมครับ ต่อมานะครับ ในส่วนการอัพขั้นนะครับ มันจะมีการอัพขั้นด้วยนะ อัพขั้นแรกนะครับ จะลด cooldown สี่วิ อัพขั้นที่สองเพิ่ม damage อีก ยี่สิบห้า นะครับ นี่เห็นไหมลด cooldown สี่วินะครับอัพขั้นที่สองก็ เพิ่ม damage อีกยี่สิบห้านะครับและอัพขั้นที่สามนะครับก็คือศัตรูที่ถูกเราใช้ทุบพื้นใส่เนี่ยจะติด debuff นะครับเห็นไหม debuff บนหัวนะครับเราจะทำ damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา สิบหก วิ debuff แบบนี้แล้วเราก็ทำ damage เพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะแต่ถ้าเราไม่มีนี้ เดี๋ยวมันจะอยู่ประมาณ สิบหก วินะครับ นี่จะไม่ติด debuff เห็นไหมแต่ถ้าเราอัพจนสุดนะครับจะติด debuff แล้วก็ทำ damage เพิ่มขึ้น นะครับ ในส่วนของ skill แรกน่าจะครบถ้วนนะต่อมา skill สองนะครับถ้าเราอัพขั้นแรกนะครับก็คือการที่เราจะอยู่ในดินได้นานขึ้นอีกสามวินะครับเห็นไหมจะเป็นแปดแล้วนะครับอัพขั้นที่สองนะครับเพิ่ม damage การหมุนหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับและรัศมีเพิ่มอีกสองนะครับก็บวกรัศมีเพิ่มก็คือปั่น กว้างขึ้นแล้วก็แรงขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ปั่นกว้างขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนะครับ เห็นไหม อ่าถ้าแบบถ้าแบบแรกนะครับ ก็จะวงแค่นี้เองเห็นไหม นะครับแล้วก็จะปั่นแค่นี้เอง แต่ถ้าเราอัพอีกขั้นหนึ่งนะครับ วงจะใหญ่ขึ้นเห็นไหมแล้วเราก็จะปั่นปึ๊บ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  โอเค นะครับ นี่เรากดพร้อมกันได้นะ ครับและขั้นสุดท้ายนะครับก็คือลด cooldown ยี่สิบ นะครับแล้วก็ ความเร็วในการเคลื่อนที่บวกอีกสามนะครับ คือเวลาเราอยู่ในดินน่ะเราจะไปไวขึ้นนะครับ แล้วก็ลด cooldown อีกยี่สิบ ประมาณนี้ ถ้าเล่นก็อัพอันนี้นำนะครับมีประโยชน์มากนะทั้งทำ creep ทำจังหวะแล้วก็ใช้เวลาหนีก็ได้เราจะถึกมากเวลาอยู่ในดินนะครับ ต่อมา skill สามนะครับเขาจะติด disarm สามจุดห้า วิใช่ไหม ถ้าเราอัพนะครับจะกลายเป็นห้าวิก็คือเขาจะตีเราไม่ได้เลยห้าวินะครับนี่แบบนี้ โอเค ส่วนอัพขั้นที่สองนะครับก็คือลด cooldown ยี่สิบ วินะครับแล้วก็อัพขั้นที่สามก็คือติด slow ด้วยนะครับแบบนี้ เขาจะติด slow ด้วยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ๋อผมผมลืมบอกนะครับระยะระยะมันไกลสามสิบเมตรเลยนะครับไกลมากนะ เห็นไหม นะครับไกลมากนะครับสามสิบนะครับนี่อันนี้ห้าสิบ ยี่สิบแล้วก็สามสิบ โคตรไกลอ่ะแบบปลาแบบข้ามลุ่มแม่น้ำสโตงได้เลยอ่ะ สามสิบนะครับต่อมาในส่วนของ ulti นะครับ ulti ก็คือถ้าเราอัพขั้นหนึ่งนะครับจะลด cooldown สามสิบวินะครับ ถ้าเราอัพขั้นที่สองนะครับจะเพิ่มระยะเวลาในการที่เราต่อยปัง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 อีกหนึ่งวินะครับ แบบนี้เราจะต่อยได้นานขึ้นเราจะล็อกศัตรูนานขึ้นอีกหนึ่งวินะครับ แล้วก็อัพขั้นสุดท้ายนะครับจะบวก damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวินะครับแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการดูดเลือดนะครับ ก็คือจะมีการดูดเลือดเข้ามาแล้วก็แรงขึ้นแล้วก็ดูดเลือดนะครับแบบนี้ตอนแรกใช่ไหมที่เราไม่ได้อัพตันนะครับ เราจะไม่มีดูดเลือดนะครับ แล้วก็ damage จะอยู่ประมาณสอง สอง สามนะครับ แต่ถ้าเราอัพ
The two of us can take down.
ตัน
Take care of them, Maurice.
เราจะมีดูดเลือดเข้ามานะครับ แล้วก็จะเพิ่ม damage ไปอีก นี่ แบบนี้น่าจะเข้าใจแล้วนะ ส่วนวิธีการเล่นนะครับ เราต้องรู้จักการ movement ของเกมนี้ก่อน มันมีหลายแบบนะครับ มี double jump มี dash กด control ก็คือสไลด์นะครับ เราสามารถสไลด์เนินแบบนี้ได้ด้วย นี่เห็นไหม มีหลาย movement นะครับ มีทั้ง double jump แล้วก็ dash กลางอากาศนะครับ หรือว่า dash แล้วก็สไลด์นะครับ ก็คือการกด shift กด control shift control กระโดด สไลด์กลางอากาศ dash กลางอากาศ อะไรอย่างเงี้ย เราต้องรู้จักนะครับ มัน combo ได้นะ กระโดด dash control หรือว่า dash control ว่ากระโดด กระโดด dash แล้วก็ control จะเป็นรวม movement ต่างๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีก trick หนึ่งที่อยากจะสอนนะครับ นั่นคือการยิงศัตรูนะครับ ก็คือการ last hit มันคล้ายๆกับ Dota ทูเลย มันจะขึ้นแบบนี้ แล้วค่อยยิงก็ได้นะครับ แล้วมันจะขึ้นวิญญาณแบบนี้แล้วค่อยยิงซ้ำนะครับ
Let's find a safe place.
เพราะว่ายิ่ง rank สูงๆนะครับ เขาจะ last hit กันแม่นมาก แล้วเงินเราจะตาม เราอาจจะสงสัยว่าเราก็เล่นเหมือนกันทำไมเงินเขานำนะครับ เพราะว่าเขา last hit อะไรแบบนี้
Move over! Don't back down!
เนี่ยเราเราคอย last hit ด้วยนะครับ แล้วก็ last ฝั่งเขาด้วย ของเขาจะเป็นสีแดงนะ
Check out the store.
ในส่วนของการ combo ของตัวละครนี้นะครับ ก็คือการกด skill สองนะครับ มุดไปใช่ไหมกด skill หนึ่งนะครับ แล้วก็ปั่น แล้วก็ล็อกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมไปลองดูกับหุ่น skill สอง หนึ่งปั่น ulti นะครับ แล้วก็สาดทรายแล้วก็ยิง หรือว่าเราจะต่อยก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ แต่ถ้าจะต่อยนะครับ ต้องระวังถ้าเขากด parry ทัน เราจะติด stun นะครับ แล้ว stun นานมากนะครับ combo ง่าย skill สอง กด skill หนึ่ง spacebar แล้วกดเลขสี่นะครับ หลังจากที่เลขสี่เสร็จแล้วนะครับ กดเลขสามสาดนะครับ แล้วก็ยิง หรือว่าเราจะต่อยก็ได้ แบง แต่ถ้าจะเล่นเป็น pattern ก็เข้าออกแล้วแต่เราเลยนะครับ จะป่วนก็ได้หรือว่าจะอะไรก็ได้นะครับ ส่วนการออกของก็อยู่ที่สถานการณ์เลยนะครับ ก็ออกตามนี้เลยก็ได้นะครับ มีคนทำบิวไว้ให้แล้ว ใครที่ยังไม่รู้นะครับ เราสามารถดูบิวตรงนี้ได้ ประมาณนี้ โอเค แล้วเจอ snipe เหรอ โอ้โหต้องค่อยๆเล่นนิดนึง คิดตัวหนึ่งคิดตัวหนึ่ง
Some people say it's fighting dirty. I say it's fighting to survive.
ปาระเบิด เอาไปซื้อของก่อน ล็อกให้ นี่มันรวยอ่ะ รวยกว่าสองร้อย
Mo, time to digging.
<laughs> อะไรกัน
Time to fight dirty.
ต่อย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  ตายตายตาย แตกไปเลย ถอยได้ปะถอยได้ปะ
Well, looks like we have our revenge points.
สไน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 บอสบอสเอ้ยพี่เอ้ย นี่นี่สไนเอาสไนหน่อย มีกากอยมา ถอยนะ กากอยมันหิ้วอะไรมาไม่รู้อะ ล็อกให้ล็อกให้พี่บอสพี่พี่พี่เห็นไหมพี่พี่โอ้โห ตายตายตาย เอ้าไม่ใช่พี่บอสเหรอพี่บอสนึกว่าพี่บอสเล่นตัวนี้ โอเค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  เดี๋ยวขอโทษนะพี่ โอ้โห ผมนึกว่าพี่บอสเล่นแบบเฮลบูบอยอ่ะ อ๋อเหรอ มีล็อกนะมีจับนะจับสไนนะสไนนะสไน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  สวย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  ได้ได้ได้เอาป้อมเอาป้อม มีพาดอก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  ผมเอานะพี่พี่พี่ตุ้มทุ่มออกข้างนอกทุ่มออกข้างนอก สวยปัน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 สวยสวยสวย ได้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  ปาดทรายใส่เขาไม่โดน มีใครอ่ะ เอาจะเอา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 น่าจะตายอยู่น่าจะตายอยู่น่าจะตายอยู่ โอเคตาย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 เอาต่อได้ปะสไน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  เอาสไนก่อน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  สวย สวยยามูอยู่ไหน โดนอยู่ ตาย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 สวย เออ เอาได้ปะสีฟ้า เอาพี่ทาวิสสักหน่อยปะ แล้วไปไหนแล้วอ่ะนี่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 พี่ทาวิสอยู่นี่ทาวิส มันมีตีนะมีตีนะโอเค จบ โอเคขออีกสองร้อยได้ของ ได้ดีได้ดีได้ดีกากอยกากอย ไม่ใช่ดิใช่บอกว่าใช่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 กากอยนะพี่ เอามันมาเอามันมา มันแปลงเป็นกากอยโอเค
The more of them.
ปั่นอยู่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  อืมต่อย
No one is better.
<laughs> ได้ได้ได้ โอเคจะได้ป้อมหมด เอ่อสีส้ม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 ไปสีส้ม
Our orange
สนุกเดียว skill สามมันเป็นเป็นเวทอะ skill หนึ่งก็เวท ได้ดิ
Hey, let's go, let's go. Come here, come here.
ตาย
Bro, one here. Hey, hey.
I can't believe you were nervous about fighting these people.
สไนบินไปไหนวะ อ๋อตัวนี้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 จับอยู่จับอยู่จับอยู่เห็นปะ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  ไอ้ไอ้มีดไอ้มีดไอ้มีดมันถอยไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร กากอยหิ้วอะไรมาไม่รู้ สวยสวยสวย อย่างนั้นก็โซนไงโซน อันนั้นก็เจ็บอันนั้นก็เจ็บ เอาทนายปะ กำลังเข้าหลังเอาดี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 เดี๋ยวล็อกทนายให้สไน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 นะสไนนะ ตายตาย ชื่อตัวอะไรนะ มันจะตายมันจะตายออฟโฟอ่ะ ได้ได้ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่ตาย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 สวย อยู่กับผมโคตรเยอะดูดิ เขาข้างจัดเลย อะไรสองคนลุมผมเหรอ ทำไมโหล
Your time to shine.
เราไปช่วย
I'm under attack.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทาวิสกอต กำลังไป ต่อยกัดกัดต่อยต่อยดูต่อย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 อยู่ต่อยอยู่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยฆ่ามันได้
We're not dying
โอ้โหไม่ทัน
Maurice, do your
เป็นไงพี่ทาวิสกอตตายห้าวนะ
You can't hide from Maurice and I.
มันยิงยันแหลกเลย มันขึ้นมันบินอ้าวบินผิดทางมาได้ ต่อยต่อย อ้าว ต่อยต่อยต่อยพี่ต่อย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 พี่ไปไหนพี่พี่เลยพี่เลย ไม่พี่พี่ได้คิวนะจริงๆแล้วอะผมอุตส่าห์ต่อยให้
That will never come.
พี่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 ตรงนี้ตรงนี้ทาวิสกอตทาวิสกอต พี่ทาวิสกอตจะตายตายละจะตายละจะตายเพราะ อืม พาดอกพาดอกพาดอกอยู่ไหนวะ พาดอกมันไปแล้ว ล่วง ผมพี่พี่มาดันคลิปอ่ะ มา เฮ้ยพาดอกพาดอก เอาปะ ตาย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 อยู่ตายอยู่เก็บงานให้อยู่ ผมแข็งมากตอนนี้
And with
แปลกๆอีก
your own. They cannot stop you. So the ritual is another step closer.
เอาจริงพี่เรื่องผมแทบไม่โดนเลยนะผมต่อยนะอ่ะผมต่อยงั้นนะ คือนัก ทาวิสกอตต่อไป ผมว่า ออกแล้ว ทั้งอะไรก็ไม่รู้เต็มตัวผมเลยทั้งมีดทั้งอีกา แล้วซื้อของก่อนดีกว่า หุ่นยนต์แบบเล่นอยู่คนเดียวอ่ะตายไปหกอ่ะ
Help me.
เออ I help you <laughs> ตาย
They have no chance at stopping us.
ร่วงเดี๋ยว <laughs> มันตีเหรอ ใครมาต่อยเพื่อนไปเมื่อกี้ โมย่าบินเนี่ย โอเค ปล่อยได้นะ หรือเอาอีกแหลกเอาอีกแหลกก็ได้นะเอาอีกแหลกดีกว่าเอาอีกแหลกดีกว่า มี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  ผมมีตายเกิดไม่เป็นไรหรอก แค่ชีวิตแรกเอาไปหน่อยสินี่เป็นไง อ่ะ ตาย ถอยดีกว่า เฮ้ยโอ้ยแรงเกิน ไปเร็ว ผมมีตายเกิด ครับ
Bro, I think I'm back, bro. Thank you so much.
<laughs> โอเค
Don't worry, Maurice.
เขาเรียกตั้งแต่ต้น เกมแล้วอะ
I got some tricks up my sleeve.
ไม่ไปช่วยเขาเลยอะ
You messed with the wrong team.
อืม อากาศกูก็เอา <laughs> ลงไป สาดทรายใส่หมดอะ ตายหนึ่ง
You know there's no shame in just giving up.
เอาเด ตายยากไปแล้วเพื่อน โอ้ผมจะตาย
Let's get out of here.
อ้าตาย จะมีเกิดไม่เป็นไร
Create the opening we
<laughs> โคตรข้างอ่ะ อ้าวเราจะขึ้นเหรอเออ อืม เบอร์เรียบร้อย จี จี ตอนนี้ ชอบเล่นแล้วอ่ะหนุ่ม สุดเล่นโคตรหนุกอ่ะ สนุกดีตัวนี้สนุกจัดโอ้แล้วผมเอาทุกอันน่ะโอ้โหไม่ทุกอันว่ะโอ้ใครมันเอาตีป้อมผมไปวะ ในตัวคลิปนะครับอาจจะมีคำหยาบนะต้องขออภัยด้วยเด้ออยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับมันเป็นอารมณ์เกมเนาะอีกอย่างอาจจะเป็นที่สันดานผมด้วยนะครับขออภัยจริงๆนะครับ ถ้าชอบฝากกด subscribe กดไลค์ให้ถึงห้าไลค์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ